สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มวายหน้าหล่อลุคน่ารัก ฟลุ๊ค ภูสิษฐ์ ดิษฐพิสิษฐ์จากซีรีส์ The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ปไปทำความรู้จักกับฟลุ๊คกันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ ภูสิษฐ์ ดิษฐพิสิษฐ์ ชื่อเล่นชื่อฟลุ๊ค เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ฟลุ๊คส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ใส่เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล กางเกง เอว สามสิบเอ็ด รองเท้าเบอร์ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ ประวัติด้านการศึกษา ระดับมัธยมศึกษานะครับ จากโรงเรียนเทพศิรินทร์ ส่วนระดับปริญญาตรีนะครับ ศึกษาในสาขาการเมืองการปกครองคณะรัฐศาสตร์ วิชาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ สีที่ชอบนะครับ ฟลุ๊คชอบสีแดง ส่วนอาหารที่ชอบจะชอบพิซซ่า และก็แฮมเบอร์เกอร์ครับ ส่วนในด้านไลฟ์สไตล์ของหนุ่มฟลุ๊คก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ เจ้าตัวชื่นชอบในการออกกำลังกาย ชอบเล่นกล้าม และเป็นคนที่ชื่นชอบสถานที่ธรรมชาติ ชอบภูเขาและก็ทะเลครับ ส่วนด้านการแต่งตัวนะครับ สไตล์การแต่งตัวของหนุ่มฟลุ๊ค ภูสิษฐ์ เขาเป็นคนที่แต่งตัวได้น่ารักนะครับ มีความเป็นมินิมอล เน้นโทนสีที่ออกเป็นโทนดำนะครับ ไม่ก็ earth tone ส่วนผลงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวเข้าสู่วงการบันเทิงได้จากการเข้าร่วมการแสดงซีรีส์เรื่อง Heartbeat เพี้ยนแล้วไง รักนายแล้วกัน แต่ซีรีส์เรื่องนี้มันยังไม่ได้ออนแอร์ฉายนะครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟลุ๊คก็ได้มาร่วมแสดงในซีรีส์ The Shipper จิ้นนายกลายเป็นฉันในบทของเว นักกีฬาสุดเท่ประจำโรงเรียนครับ ก็ทำให้ฟลุ๊คได้เป็นที่รู้จักและก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้น
เจ็บปะ
ที่ทำให้เขาสองคนรักกัน
กูว่ามึงดูเท่ดีออก
มึงพูดอะไรอ่ะ
อืมนั่นดิ กูพูดอะไรนะ
คนที่เคยรักชัดเจนซ้อนทับกับเขาเมื่อไหร่อ่ะ นั่นน่ะเขาเรียกว่ารักแท้แล้ว
กูรู้แล้วนะ ว่ากูรักมึงอ่ะ
เว้ย คิม
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟลุ๊คก็ได้มีโอกาสแสดงซีรีส์วายอีกหลายเรื่องนะครับ อาทิเช่น ซีรีส์ใครคืออองชองเต รับบทเป็นนาทีครับ
ตกลงมึงชอบทิวจริงๆใช่ปะ
ตอนแรกกูแค่จะหลอกใช้มันอะแต่ไปไปมามาเหมือนกูรู้สึกอะไรกับมันเลยว่ะ
แล้วมึงขยำรูปทิ้งทำไม
ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องตัดใจปะวะ ผมชอบความลึกลับ
ไอ้คนร้ายอยู่ในหมู่พวกเรานี่แหละ
ซีรีส์ซุปตาร์กับหญ้าอ่อนรับบทเป็นณดล
ผมกำกับให้คุณกับต้นสวีทเกินไปใช่ไหมครับ ผมขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณเคสอึดอัดอะครับ คือว่าผมอยู่กับพวกนักแสดงมาเยอะครับ ก็เลยคิดว่าทุกคนต้องแสดงเก่งเหมือนกันหมด
เก่งจนนึกว่าจริงอะ
อันนี้หมายถึงว่าละครหรือว่าชีวิตจริงครับ ถ้าชีวิตจริงอาต้นไม่แสดงเลยนะครับ
และที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้นะครับก็คือ The Warp Effect รูปลับรหัสวาร์ปครับ
เฮ้ยเฮ้ยอามี่ทำอะไรกูอะ รู้ป่ะ เมื่อคืนนี้มึงจูบกูอะมันทำให้คนทั้งโรงเรียนแม่งเมาว่ามึงกับกูเป็นแฟนกันแล้วเว้ย มึงเมา แปลว่า มึงจำอะไรไม่ได้เลยใช่ป่ะเมื่อคืนเนี่ย
เออดิ
นี่มึงได้ยินทั้งหมดที่แคทพูดเลยใช่ไหม เออ ถ้ามีอะไรให้กูช่วยก็บอก เดี๋ยวดิ มึงช่วยอะไรกูหน่อยได้ไหม ช่วยทำเหมือนที่เราทำที่งานปาร์ตี้ไง
และอีกเรื่องนะครับในปีนี้นะครับฟลุ๊คกำลังมีผลงานซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะ on air ให้เราได้รับชมในเร็วๆนี้นะครับกับซีรีส์ชอกะเชร์คู่กันครับ A Boss and a Babe ครับอย่างไรแล้วนะครับสามารถติดตามผลงานข่าวความเคลื่อนไหวของหนุ่มฟลุ๊คนะครับได้ที่ ไอ จี เอส ไอ ครับ flukepusit_ ครับ อย่างไรแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันในคลิปต่อไปนะครับ Y Club Society จะเอาเรื่องราวของหนุ่ม วายคนไหนหรือซีรีส์ วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ